เท่ได้ผมแก๊ส ศูนย์ เค นะครับในคลิปนี้เนี่ยครับผมจะมาพูดถึงวิธีการเพิ่ม luck ตัวละครยังไงนะครับผมให้แบบว่าเป็นหลักพัน สองพัน สามพันเลยนะครับผมจะมีหลักการทั้งหมดเนี่ยสามอย่างนะครับถ้าอยากรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องแก๊ส ศูนย์ เค แล้วเราไปดูกันเลยนะครับ
หยุดฟังสักแป๊บนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่สามารถ เอ เอฟ เค ฟาร์มได้หรือว่ามีระบบ auto เนี่ยผมขอแนะนำ ยู จี Phone เลยนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับซึ่งเหมือนว่าเรานะครับผมมีมือถือเพิ่มมาอีกหนึ่งเครื่องเลยนะครับซึ่งข้อดีและความสามารถของ ยู จี Phone นะครับผมคือสามารถปล่อยฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าจอไว้ตลอดเวลานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าไฟประหยัดค่าเน็ตแล้วก็ป้องกันการแบตเสื่อมไปด้วยนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสามารถเลือกสเปคได้ตามใจชอบได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมราคาเนี่ยอาจจะสูงแพ็คเริ่มต้นสักหนึ่งเท่านะครับผมแต่ว่าสเปคของเครื่องเนี่ยสูงกว่าถึงสามเท่าเลยนะครับใครสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone นะครับผ่านลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม
ก็ก่อนจะเข้าเนื้อหาคลิปนะครับผมก็ฝากร้านชานมหวานเย็นด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะกด game pass map prospecting หรือเกมอื่นๆที่สามารถกด game pass ได้ทางร้านก็รับกดกันหมดเลยนะครับผมรวมถึงมีบริการจำหน่าย Robux แท้แบบกลุ่มนะครับผมแล้วก็รับฟาร์มผ่านเว็บไซต์ด้วยนะครับรวมถึงจำหน่ายสัตว์เลี้ยงเกม Grow a Garden อีกนะครับผมถือว่าครบวงจรเลยนะครับผมสามารถมาใช้บริการกันได้นะครับผมร้านน้องชายผมเองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเรามาเข้าเนื้อหาคลิปกันนะครับผมซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเพิ่ม luck ตัวละครนะครับผมเพราะว่ามีคนถามมาในคอมเมนต์ในคลิปแล้วก็ใน live stream เนี่ยบ่อยมากว่าเพิ่มค่า luck ยังไงทำ luck ยังไงแบบว่าเป็นหลักพันผมมี luck แค่แบบว่าหลักร้อยต้นๆอะไรอย่างเงี้ยเองนะครับผมซึ่งในคลิปเนี่ยผม list มาทั้งหมดเนี่ยสามหัวข้อในการเพิ่ม luck ตัวละครเราให้แบบว่าทะลุพันนั่นเองนะครับอย่างแรกนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของกระทะแล้วก็ enchant นะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมกระทะของเราเนี่ยที่มันแต่ว่าซื้อตามเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระทะเริ่มต้น plastic pan มาเรื่อยๆจนถึงแบบว่า Aurora Pan เอ่อ World Shaker หรือว่าจะเป็น Dragon Flame Pan เนี่ยมันจะมีค่า luck พื้นฐานให้กับกระทะอยู่นะครับผมในปัจจุบันในอัปเดตภูเขาไฟเนี่ยสูงสุดก็คือ Dragon Flame Pan อันนี้นะครับผมจะมี luck เริ่มต้นหรือว่า luck base ให้เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับผมก็สามารถซื้อได้จาก Magma Furnace นะครับผมตรงเกาะภูเขาไฟนั่นเองนะครับส่วนวิธีการไปผมก็ทำคลิปไปแล้วในช่องก็สามารถดูได้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็คือเรื่อง Enchant นะครับ Enchant ในปัจจุบันนะครับผมจะมี Enchant Node เนี่ยสองอย่างนะครับผมที่เพิ่มค่า luck ให้กับตัวละครเรานั่นก็คือ Enchant Lucky นะครับผมจะเพิ่มค่า luck เนี่ยห้าหน่วย แล้วก็ Enchant นึงเป็น Enchant Blade นะครับ Enchant Blade เนี่ยจะเพิ่ม luck เนี่ยสิบหน่วยนะครับผมแล้วก็เพิ่ม Capacity ในยี่สิบห้านะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะมีสองอย่างก็คือ Lucky กับ Blade นั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับหัวข้อแรกนะครับต่อมานะครับผมเป็นหัวข้อที่สองนั่นก็คือเรื่องของสวมใส่นะครับเรื่องของสวมใส่นี่แหละนะครับผมมันคือปัจจัยหลักในการเพิ่ม luck ตัวละครของเราในเกมเลยนะครับซึ่งในปัจจุบันน้ำเด็กภูเขาไฟเนี่ยมันก็จะมีเอ่อประดับที่มันเพิ่มค่า luck สูงสุดอยู่เนี่ยประมาณสองอย่างนะครับผมนั่นก็คือหนึ่งเลยก็คือสร้อยฟีนิกซ์นะครับซึ่งสร้อยฟีนิกซ์เนี่ยมันจะต้องใช้ยูเรเนียมสามชิ้นแล้วก็ Infernum หนึ่งชิ้นแล้วก็ Starshine สองชิ้นในการ craft นะครับซึ่งมันจะได้เรื่องของ luck เนี่ยสูงสุดหากเป็นห้าดาวเนี่ยอยู่ที่สามร้อยหน่วยเลยนะครับผมแต่มันจะมี เรื่องของลด size boost หรือว่าลดขนาดของแร่เนี่ยลด เจ็ดสิบถึงสี่สิบ แล้วแต่สุ่มนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมมันได้ luck ขึ้นมาเยอะมากแต่มันก็จะเสียเรื่องไซส์ไปนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ charm หรือว่าสร้อยนะครับผมนั่นก็คือ Phoenix Wing นะครับที่เพิ่ม luck สูงๆนั่นก็คือเพิ่ม luck เนี่ยสูงสุดสามร้อยเช่นกันนะครับผมแต่มันจะมีลดความจุไปลด แปดสิบถึงสี่สิบ แล้วแต่สุ่มนะครับวิธีการ craft คือหา Flare Bloom หนึ่งชิ้น Kinaba สองชิ้นแล้วก็ไฟโอปอสองชิ้นในการ craft นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของแหวนนะครับนั่นก็คือ Apocalypse Bringer อันนี้นะครับผมซึ่งมันจะเพิ่มค่า luck เนี่ยสูงสุดเนี่ยที่สี่สิบหน่วยนะครับผมในการ craft ก็คือใช้ S เวน เนี่ยสี่ชิ้น Ruby สิบชิ้น Palladium เนี่ยสองชิ้นแล้วก็ Painite เนี่ยหนึ่งชิ้นนะครับซึ่งถามว่าทำไมแหวนมันถึงเพิ่มน้อยนะครับผมเหตุผลมันก็คือแหวนในตัวเราเนี่ยใส่ได้สูงสุดนะครับผมแปดวงนะครับผมถ้าเราเอาสี่สิบคูณแปดมันก็ประมาณแบบว่าสามร้อยยี่สิบแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยแหวนมันจะได้ luck น้อยกว่าพวกสร้อยพวก charm มันก็ไม่แปลกเพราะมันใส่ได้เยอะกว่านั่นเองนะครับผมถ้ายกตัวอย่างเช่นตัวละครผมเนี่ยถ้าใส่แบบว่า Phoenix Phoenix Heart Phoenix Wing แล้วก็ใส่พวก Apocalypse ประมาณสัก ห้าหก วงอะไรเงี้ย luck พื้นฐานเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณแบบว่าเอ่อพันกว่าๆจะ สองพัน แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างเห็นผลพอสมควรถ้าเราแบบว่าใส่เน้น luck นะครับผมพวก Epic พวก Legend เนี่ยมันจะออกถี่มากนะครับผมส่วน Mythic ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับผมมันจะออกหรือเปล่านะประมาณนี้นะครับผมสำหรับหัวข้อที่สองนั่นก็คือเรื่องประดับนั่นเองนะครับแล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับผมจะเป็นเรื่องของ buff แล้วก็อีเวนต์นะครับ buff ในปัจจุบันนะครับผมจะมี buff ที่มันแบบว่าได้ luck ถาวรเนี่ยประมาณประมาณสาม buff นะครับผม buff แรกนะครับนั่นก็คือ buff Experience หรือว่า buff login รายวันนะครับซึ่ง buff login รายวันเนี่ยมันจะได้ทุกๆการ login ทุกๆห้าวันนะครับผมพอ login ครบห้าวันเนี่ยมันจะได้เรื่องของ buff ถาวร Experience มานะครับซึ่งมันจะบวกค่า luck เนี่ยหนึ่งแต่มันสามารถจะ stack หรือว่าแบบว่าซ้อนกันได้ไปเรื่อยๆเช่นแบบว่าห้าวันจะได้ luck หนึ่ง สิบวันจะได้ luck สอง สิบห้าวันจะได้ luck สามอะไรมานี้มันก็จะแบบว่าบวกไปเรื่อยๆนะครับผมตามวัน login ของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือเป็น buff Lighthouse นะครับผม buff Lighthouse เนี่ยคือเราต้องไปที่ Sunset Beach นะครับผมแล้วก็ขึ้นดูประภาคารตรงนี้นะครับผมข้างบนเนี่ยมันจะมี เอ็น พี ซี อยู่หนึ่งตัวนะครับผมซึ่ง เอ็น พี ซี ตรงเนี้ยมันก็คือ quest ไปภูเขาไฟนะครับผมซึ่งมันจะต้องหาพาราเดียมนะครับผมหรือว่าแร่พาราเดียมสีทองทองเนี่ยมาให้มันนะครับพอเอาให้มันแล้วเนี่ยเราจะได้เรื่องของ buff Lighthouse Blessing มานะครับผมซึ่งมันจะได้เรื่องของ luck ถาวรเนี่ยสามหน่วยนั่นเองนะครับต่อมาก็คือเป็น buff ในถ้ำนะครับผมนั่นก็คือถ้ำ Crystal Cavern ตรงนี้นะครับซึ่งในหลังน้ำตกเนี่ยมันจะมีแบบว่าเป็นประตูให้เราเนี่ยหาแร่มาใส่อยู่นะครับซึ่งถ้าเราใส่แร่ครบสามอย่างนั่นก็คือ Emerald Diamond แล้วก็ Starshine นะครับผมประตูเนี่ยมันก็จะเปิดออกนะครับแล้วก็เราก็สามารถจะมามาคุยกับ เอ็น พี ซี ไอตัวใสๆตรงนี้ได้นะครับผมซึ่งพอเราคุยเสร็จเนี่ยมันจะให้เรื่องของ buff Ancient Blessing มานะครับผมซึ่งมันจะเพิ่มค่า luck ถาวรเนี่ยห้าหน่วยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่อง buff ถาวรนะครับแล้วก็ต่อมาคือเป็นเรื่องของ buff potion นะครับซึ่ง buff potion เนี่ยมันจะอยู่ตรง Fortune River เป็นร้านค้า potion เลยนะครับผมก็คือ อ่าเดี๋ยวเราไปก่อน Fortune River ปุ๊บแล้วก็ร้านค้าตรงนี้นะครับซึ่งมันจะมีเรื่องของ Basic Luck Potion อยู่นะครับผมซึ่งมันจะเพิ่ม Luck เนี่ยห้าหน่วยนะครับผมแล้วก็เป็นเวลาเอ่อสิบนาทีนะครับผมตัวใช้เงินเนี่ยห้าหมื่นในการแลกนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้มันก็จะเพิ่มค่า luck ห้าหน่วยเช่นกันนะครับซึ่งมันจะมีอีกอีกขวดหนึ่งก็คือ Greater Luck Potion ตรงนี้นะครับซึ่งราคาเนี่ยมันอยู่ที่สามสิบ shard นะครับซึ่งความสามารถของมันก็คือเพิ่ม luck เนี่ยสิบนะครับผมส่วนระยะเวลาเนี่ยจะเป็นยี่สิบนาทีนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับการเพิ่มค่า luck โดยใช้แบบว่าพวก potion นะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนั่นก็คือเรื่องของ buff friend boost นะครับ buff friend boost นะครับผมมันจะทำงานต่อเมื่อในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีเพื่อนของเราอยู่นะครับผมยกตัวอย่างเช่นในเซิร์ฟของผมที่ผมกำลังเปิดอยู่เนี่ยมีแบบว่าผมเนี่ยมีเพื่อนกับน้องๆหลายคนเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันจะเพิ่มค่า friend boost ให้กับผมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งมันจะเพิ่มสูงสุดเนี่ยห้าคนนั่นก็คือเพิ่ม luck คูณ หนึ่งจุดห้า หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะเป็น buff ฟรีๆจากการออนไลน์ของเพื่อนในเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับผมถ้าใครแบบว่ากำลังหาเพื่อนเล่นเกมหาเพื่อน add เพื่อเพิ่ม friend boost เพื่อเพิ่ม buff friend boost เนี่ยก็สามารถเข้า Discord แก๊ส ศูนย์ เค ข้างใต้คลิปมาได้นะครับผมถ้าเข้า Discord มาแล้วนะครับผมเซิร์ฟเซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ยก็จะอยู่ตรงห้องเซิร์ฟ V นะครับผมก็สามารถกดเข้าแล้วก็มา add เพื่อนภายในเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับผมก็จะเพิ่ม luck friend boost กับทุกคนฟรีๆเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของโทเทมนะครับผมซึ่งโทเทมเนี่ยผมขอรวมไปใน buff เลยเพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าโทเทม buff เช่นกันนะครับซึ่งโทเทมในปัจจุบันโทเทม luck totem ตรงนี้นะครับผมซึ่งมันจะเพิ่มค่า luck ให้กับเราเนี่ยเป็นเวลาสามสิบนาทีนะครับผมแต่มันจะมีแบบว่าระยะการใช้งานอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันแบบว่าเป็นยังไงนะครับในเซิร์ฟไม่รู้ว่าเขาฟาร์มที่ไหนอยู่แมกมาหรอนี่ไงฟาร์มอยู่ที่แมกมานะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมมันจะเขียนว่า luck totem เห็นไหมครับซึ่งมันเขียนว่า luck เนี่ยคูณสองเลยนะครับซึ่งตอนนี้ luck ของผมประมาณ สองพันเก้าร้อย ใช่ไหมครับผมพอพอเราเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็น สี่พันเก้าร้อย เลยนะครับเห็นไหมว่า luck ของผมเนี่ยโคตรเยอะเลยนะตอนนี้นะครับผมก็คือมีทั้งแบบว่าเรื่องของกระทะที่สูงสุดนะครับผมเรื่องของประดับที่สูงสุดแล้วก็เรื่องของพวก buff ต่างๆที่สูงสุดนะครับผมมันก็ทำให้เราเนี่ยได้รับค่า luck ที่มันสูงสุดนั่นเองนะครับผมตอนนี้ปัจจุบันก็ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ตอนที่เห็นเลยนะครับผมซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าอยากจะมี luck สูงๆเป็นแบบ สี่พัน ห้าพัน ขึ้นแบบนี้นะครับผมก็สามารถทำตามในคลิปได้เลยนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าได้ประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย